นี่ก็คือบรรยากาศวัดพระรามเก้า เก็บไว้ดูครับก็อีก วันสองวันก็จะ ปิ๊กเชียงใหม่แล้วเด้อ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศ ก็จะมีบ่อน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้อง ศาลาพุทธประวัติ เออตรงนี้จะเป็นศาลาพุทธ พุทธประวัติเนาะ วันแรก ที่ พระลูกชายจะมาบวช ท่านก็ให้ผมมายืนรอตรงนี้เออวันนั้นฝนตกหนักเลยจำได้ มาครั้งแรกแล้วฝนตกหนักมาก จะมี ประวัติ ครับ ของพระสังฆราชกับของรัชกาลที่เก้านะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถแล้วเป็นที่ทำพิธีบวชกัน ไม่ใช่ทำพิธีบวชทำพิธีอะไรนะ มีงานเลี้ยงอ่า หรือมีงานการทานอาหารปกติ นี่ก็จะมีสวนร่มรื่น แล้วก็จะมีสระน้ำบ่อน้ำอ่าแล้วก็มี กังหันชัยพัฒนาแต่ตอนนี้หยุด หยุดทำงาน กังหันชัยพัฒนานะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับกังหันชัยพัฒนา อ่านี่แหละคือกังหันชัยพัฒนา ก็คิดถึง <laughs> อยู่ที่นี่ มายี่สิบกว่าวัน ทีนี้เราก็จะกลับเชียงใหม่ละลูกศึก อืม กังหันพลังแสงอาทิตย์ จะมีเด็กๆติดกับโรงเรียน พระรามโรงเรียนวัดพระรามเก้า จะหยุดเสียงเจียวจ้าวนิดนึง ช่วงนี้จะเป็นช่วงเลิกเรียนเด็กนักเรียนก็จะเยอะนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นรูปพระราชกรณียกิจ แล้วก็ ของรัชกาลที่เก้าเนาะ คิดแล้วก็ใจหายอ่ารูปข้างบน อันนี้บนหลังคา บนฝ้า เป็นประวัติ ของสมเด็จพระสังฆราช ทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆการปริ้นเนาะเป็นสติกเกอร์มาแปะ อันนี้เป็นประวัติของท่านทั้งหมด นี่คือเก็บบรรยากาศมาให้ดูเนาะ นี่ก็คือโบสถ์วัดพระรามเก้า ข้างๆก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนญี่ปุ่น เห็นถามเขาว่าเป็นโรงเรียนญี่ปุ่น
โอเคงั้นเอาขึ้นไปเลยนะ กล่องต้องเอาไปเก็บไว้ไหม ไม่ต้องก็ได้ครับ
มีสวนข้างล่าง ส่วนโซนนี้ จะเป็นโซนที่จะเป็นภาพเขียน ฝาผนัง เป็น เขาเรียกว่าเป็น พระราชเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพระราชกรณียกิจเนาะ ของรัชกาลที่เก้า ใส่ไว้เยอะมาก ยังวาดไม่เสร็จครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนิดนึงอ่า เนี่ยเห็นไหม คือยังวาดไม่เสร็จ ยังวาดกันอยู่เลยครับมีศิลปินยังวาดอยู่ข้างในกันอยู่ อันนี้แอบแอบมุดเข้ามา <laughs> แอบมุดเข้ามานิดนึงเนาะ ซูมให้ดูนิดนึง เป็น พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้าทั้งหมดเลยเนาะ นิดนึง เอ่อแล้วก็มาดูกัน เขาห้ามเข้ามารบกวน แล้วก็แอบมุดนึกมุดเข้ามานิดนึงเนาะ ใช้แค่สแลนกั้น แค่นี้ก็สวยมากแล้วอะ สวยมากสวยมาก วาดมาหลายปีแล้วยังไม่เสร็จ อ่าแค่นั้นพอก่อน เกรงใจเขา เขาต้องการความเงียบสงบ เพราะติดป้ายอยู่ว่าห้ามห้ามรบกวน ห้าม ใครเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กัน อ๋ออันนี้เป็นต้นที่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปลูก ทรงปลูกต้นเกศ มีต้นเกศ เดี๋ยวไปชมโบสถ์ข้างในกัน นิดนึงเดินรอบๆโบสถ์ก่อนก็ได้ครับ ที่พระลูกมาบวชก็บวชข้างในนี้ทำพิธีข้างใน จะมีพระอุปัชฌาย์ข้างในนะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะตอนที่บวช เพิ่งมาใหม่เหมือนกัน แล้วก็จะเดินรอบโบสถ์ก็จะประมาณนี้ โบสถ์ จะไม่ใหญ่มาก เรียบง่าย ประวัติผมก็ได้ไลฟ์สด ที่พระเจ้าอาวาสที่นี่ท่านเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ไว้ติดตามดูเนาะ ผมกลัวเล่าเล่าเดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยวผิดผิดถูกถูก อ่า นี่ไงครับซึ่งติดกับโรงเรียน วัดพระรามเก้า อันนี้ก็จะเป็นอ่า ด้านหลังโบสถ์ก็จะติดกับโรงเรียนวัดพระรามเก้า ก็จะเจียวจ้าวนิดหนึ่งอันนี้ด้านหลังโบสถ์ ผมไม่เคยเดินมาเลยเนี่ยอยู่มายี่สิบกว่าวันไม่เคยเดินมาเลย แล้วก็ถ่ายรูปโอ้ มีบันไดลงด้วย อืม ด้านนี้ไม่เคยเดินมา หนึ่งด้าน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เปิดยังไม่รู้น่าจะเปิดละ เปิดแล้วยังไม่มีใครมา มาคนแรก ก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้เปิดไฟเนาะ ก็ ซึ่งเป็นเวลาสี่โมงกว่าๆสี่โมงครึ่ง เดี๋ยวนะ จะกลับด้านกลับด้านไม่ได้ อ่ะโอเค งั้นก็ไลฟ์กันแบบนี้เลยถ่ายวิดีโอกันแบบนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก่อน กลับเชียงใหม่ก็ รู้สึกผูกพันนิดนึง มาอยู่ยี่สิบกว่าวันตอนที่ลูกพระบวช นะครับ ไว้มีอะไรดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ